Miss Tiffany's Universe สองพันสิบห้า Beauty Real
สวัสดีค่ะ หมายเลขเก้า พลอย สุมิตาภัสร์ นาคสาทาค่ะ ตอนนี้เปิดธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ เป็นคนชอบทำอาหารนะคะ ก็เลยมีความสุขกับมันนะคะ สักครั้งหนึ่งอะค่ะ หนูอยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งอะค่ะ หนูรู้สึกว่ายังไงสาวประเภทสองทุกคนอยากมาเวทีนี้แน่นอนค่ะ ตอนแรกก็นึกฝ่อนะคะว่าเออมีแต่คนหุ่นแบบอินเตอร์สูงหุ่นดี จุดเด่นของเราก็คือเรามีความเป็นผู้หญิงมากกว่า <laughs> แน่นอนมั่นใจค่ะ ทุกคนมีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเองค่ะ ปีนี้พลอยมาในลุคของธรรมชาติใช่ไหมคะ ความเป็น natural พลอยก็จะ present ตัวเองออกมาให้เป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะขอแรงเชียร์แรงใจช่วยโหวตช่วยเชียร์น้องพลอยเป็นกำลังใจให้น้องพลอยด้วยนะคะ สุมิตราภัสร์ นาคสาทาเบอร์เก้าค่ะ
Miss Tiffany's Universe สองพันสิบห้า Beauty Real.